ฮะ
ปล่อยแล้ว
เออเก็บถุงไว้อ่ามาเอาอีกนิชาจะปล่อยอะไร
ไม่ต้องพี่ชายจะปล่อยกบนะ
นิชาไม่กลัวเหรอ
เออไม่เอากบไม่เอากบไม่เอากบแม่เอาปลาไหลให้หน่อย
เอาหยิบเอา
ไม่เอา
เอานิชานิชาหยิบถุงปลาไหลให้พี่ณัฏฐ์ที
กบกบเต็มเต็มเลยจ้าไม่เอาจ้ากบเต็มเต็มเลยจ้า
เอา เอานิชาไปปล่อยกบ
คือนิชานิชาไปเลยนิชาคนกล้าไปเลยมันจะแม่มันเหลืออยู่ในนั้นอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้โห เออเอานิชาไปปล่อยตรงนู้น
ไม่ใช่ไปปล่อยตรงนู้น
อ่ะเทเทชาเท
เทบ้างเทเลย
น้องไม่เห็นกลัวเลยลูก นิชาไม่กลัวเหรอ จากลัวไหม
โอเค
จากลัวกบป่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เเก่งอ่ะ
<laughs> เก่งอ่ะน้องเก่งอ่ะ อ่ะอ่ะ
แม่
หยิบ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 ถุงนิชาหยิบถุงปลาไหลให้พี่ณัฏฐ์ดิ
หยิบถุงปลาไหลกลัวกบอยู่ในนั้นเหรอจ๊ะแม่เอาเองมันมีกบ
เอานี่จะเดี๋ยวแม่ปล่อยมันก่อน
ปล่อยกบเลย
เอากบไป กบไป
ออกไปบ๊ายบาย
กบ
มันไม่ออกอ่ะ
อ่ะ เอานัดเอา นัดเอาปล่อยปลาดุกเดี๋ยวไปจับกับน้อง ถือถุงไป อ่าไปนิชาไปจับกับพี่ณัฏฐ์
แม่ฝั่งถุงอันนี้ให้หน่อย
นิชานิชาจับกับพี่ณัฏฐ์นิชาจับถุงกับพี่ณัฏฐ์ปล่อย
มานี่นี่ของพี่ มานี่ฝั่ง
อาหารมาทางนี้พอนะตรงนี้เออ พอวางยืนนิชาจับถุงกับพี่ณัฏฐ์ปล่อย
อืมอ่ะจะเอาไปที่นัดด้วยจับแล้วนะไป บายบาย